วันนี้แนนกับสามีนะคะ ไปหาซื้อต้นคริสต์มาสมาค่ะ ปีนี้พิเศษค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้นะคะ พวกแนนซื้อเป็นต้นคริสต์มาสพลาสติกนะทุกคนค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ปกติเนี่ยพวกแนนจะซื้อต้นคริสต์มาสนะคะ ที่แบบเป็นต้นสดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปีแรก อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสพลาสติกนะคะ ก็มี 3 ชิ้นส่วนด้วยกันนะทุกคนค่ะ ง่ายมากเลย ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนแบบเป็นค่อยๆเสียบทีละอันทีละอันเนี่ยไม่ใช่นะทุกคนค่ะ ดีมากเลยค่ะ มี 3 ชิ้นส่วนนะคะทุกคนค่ะ เราเลือกเอาราคาที่เหมาะสมกับเราค่ะทุกคนค่ะ สามีเนี่ยแกอยากจะได้อัน100กว่ายูโรนะคะ แต่แนนบอกว่า 50 ยูโรนี่ก็พอแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะจัดต้นคริสต์มาสค่ะ เป็นปีแรกค่ะทุกคนค่ะ ต้นคริสต์มาสพลาสติกนะคะ ทุกคนค่ะ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ว่าต้นคริสต์มาสที่บ้านเนี่ยนะคะ จะออกมาเป็นยังไง โอเคไหมคะ